ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่ามหาโจรสูตรสูตรที่ว่าในเรื่องแจกจ่าย ลาภเพื่อกลบเกลื่อน การกระทำความผิดของตน ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุชั่ว แจกจ่ายโภคทรัพย์ เป็นอย่างไร คือภิกษุชั่วใน พระธรรมวินัยนี้ เมื่อได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร เธอมีความคิดอย่างนี้ว่า ถ้าใครจะกล่าวหาเรา เราก็จะแจกจ่ายลาภ ที่ได้มานั้นเพื่อกลบเกลื่อน เรื่องนั้น ถ้าใคร กล่าวหาเธอ เธอก็จะแจกจ่ายลาภเพื่อกลบเกลื่อน เรื่องนั้น ภิกษุชั่วแจกจ่าย โภคทรัพย์ จะเป็นอย่างนี้ ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัจจกนิบาตพระไตรปิฎก เล่มที่ 22 ข้อที่ 103 หน้าที่ 180 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ข้อความในพระสูตรนี้ อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟัง และนำไปพินิจพิจารณา การกระทำของ ภิกษุชั่วนั้นเป็นอย่างไร แต่ว่า เราก็ไม่สามารถที่ รู้ได้ตรงที่ว่า บางที เราก็มีศรัทธาตัวเดียวไม่มีปัญญา พระที่เราศรัทธา ทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็ว่าดี แต่ว่าดีของชาวบ้านหรือว่าญาติโยม ดีแล้วถูกทำหรือเปล่าถูกวินัยหรือเปล่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราศรัทธาพระแล้วมีศรัทธาอย่างเดียวเนี่ย ไม่มีปัญญาก็ถูกต้มถูกหลอก ข่าวที่เกิดขึ้นกับพระภิกษุ มากมายเนี่ยก็เพราะว่า บางส่วนก็ญาติโยมนี่แหละ ไปศรัทธาเลื่อมใสไปให้ท้ายท่านก็ทำดีนี่นะอะไรอย่างนั้นเป็นต้น แต่ว่าทำดีที่เราเห็นนั้นแต่ว่ามันไปขัดพระธรรมขัดกับวินัย ก็ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังไว้เพื่อจะได้มีปัญญาเพิ่มขึ้น และจะได้มีศรัทธาควบคู่กับปัญญาเจริญพร